พวกเราทุกองค์ที่มาเนี่ยนะบอกว่า ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะผ่านถ้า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 เนี่ยที่เราเตือนที่หัวหน้าที่เรามาเนี่ยถ้าเราควบคุมทีมเราขนาดนี้เราไปได้แน่นอน
อ่า
นะเราได้แน่นอนคือที่เนี่ยมันก็มันก็ลำบากมากแล้วเพราะว่ามันร้อนอากาศร้อนแต่ที่โน่นมันจะไม่เจอสภาพร้อนอย่างนี้อากาศสบายที่มันมีปัญหาคือเราต้องอยู่กลุ่มให้ได้เท่านั้นเองนะแค่นี้ขอแค่นี้
อืม อืม
แต่ที่มาทุกองค์เนี่ยคือว่ามันไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องกังวลใจแน่นอนไปได้แน่นอนพวกเราไปได้แน่นอนและไปอย่างสวยงามด้วยนะ
อ่า
เออบอกว่าขอบคุณขอบคุณทุกองค์เลยมันมันเสียงพุทธังธรรมังสังฆังทั่วแผ่นดินแล้วนะ
बुद्धं शरणं गच्छामि।
เช้าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปริยติสุธี ได้จัดประชุมสนทนา ชี้แจงการเข้าร่วมคณะธรรมยาตราพัฒนาศาสนาทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่ หก ค่ะ เนื่องจากปีนี้พิเศษกว่าในทุกๆปีที่ผ่านมา เพราะเราได้มีการบรรพชาอุปสมบทกุลบุตรชาวอินเดีย เพื่อเข้าร่วมการจาริกธุดงค์ด้วย การอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ ซึ่งเป็นคณะใหญ่ ต้องอาศัยความสามัคคี ปฏิบัติตามกฎระเบียบ
เดี๋ยวท่านท่านท่าน
ไม่เพียงแค่ปฏิบัติตามพระวินัยของพระสงฆ์เท่านั้น
พันเตพันเต
การออกจาริกธุดงค์ก็เป็นเรื่องใหม่อีกเรื่องที่อาจไม่คุ้นชินสำหรับกุลบุตรชาวอินเดีย
เลือกท่านท่านไปเลือกมาท่านไปเลือกเอา ท่านดูเอาเลยเนาะ ใช่ใช่
บางท่านก็อาจไม่สามารถปฏิบัติตามพระวินัยที่เคร่งครัดอยู่แล้ว และใหม่มากสำหรับการปฏิบัติอย่างเข้มงวดของการออกธรรมยาตรา จึงจำเป็นต้องสอบถามความสมัครใจ และความมุ่งมั่นอดทนต่อสภาพธรรมที่อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาของการจาริก และเมื่อได้สอบถามถึงความสมัครใจของคณะพระสงฆ์ชาวอินเดีย ซึ่งก็มีผู้ที่ไม่ประสงค์ที่จะปฏิบัติตนตามพระธรรมวินัย มีบางรูปลาสิกขาไปเป็นสามเณรบ้าง เป็นอุบาสกบ้าง ร่วมทางปฏิบัติธรรมกับคณะบ้าง แต่ทุกอย่างก็สรุปผลออกมาเรียบร้อยด้วยดีค่ะ
รูปนี้ครับ ตาเนนเขาก็ยังพระอื่นนะเขาก็เข้าใจว่า รูปนี้เวลาทานข้าวเสร็จอะไรเสร็จ ไปนั่งห่างๆไปไกลๆครับเขากลัวว่ารูปนี้สูบด้วยหรือเปล่า
รูปไหนรูปไหนรูปไหน
อาจจะไม่มั่นใจรูปนี้ครับ
ค่ะ ขณะที่พระพี่เลี้ยงก็จะได้คัดเลือกพระภิกษุสงฆ์ชาวอินเดียที่เหมาะสมจะร่วมจาริกธุดงค์กับโครงการกันอยู่นั้น หลวงพี่ก็จะขอตัดภาพมาอีกมุมหนึ่ง ซึ่งทีมงานจิตอาสาที่สะบักสะบอมกับการทำงาน
เราก็ต้องอัด
เขาเตรียมร่างกายให้พร้อมกับการออกจาริกต่อไปในวันรุ่งขึ้นกันยังไงนะคะ
พี่จะทำอะไรคะวันนี้ อัดกันหน่อยเนาะ ตั้งสติหมอจะฉีดยา
โอเคได้ได้ <laughs> ตั้งสติเป็นคนกลัวเข็มนะมงถุงมือไม่ต้องใส่กันเลยค่ะ เอาเลยค่ะ จิ้มมือไปแล้วมือเบาดีนะคะ
Can I have this? โอเคนะ This อ่ะโอเคโอเคนะ
<laughs>
ไม่พอเราไม่สบายบอกว่ารับได้ไหมวิตามินเขาบอกว่าได้
อ๋อ
ก็กลัวว่าเอ้ยเกิดไม่สบายรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยต้องบอกเขา I don't eat I don't drink cold water. I drink normal water and warm water.
หรอเรากินอะไรก็ได้ใช่ไหมคะอันนี้ฉีดเสร็จแล้ว
ได้ได้นี่ได้ไม่แบบนี่ป่วยไงเขาป่วยเขาก็เลยถามว่า
อ๋อ
กินนู่นนั่นนี่เปล่าอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคค่ะ
I cannot have banana. No, why not? Oh, because of the sore throat, the throat.
อ๋อ
Okay, then I don't I cannot have for lunch.
นี่กล้วยก็ยังไม่ได้เหรอคะ
เขาบอกว่าไม่ให้กินกล้วยเพราะคอคอไม่ดี
คอไม่ดีอยู่ไง
उल्टी भी आया है। कितना बार? खाना थोड़ा कम खाओ।
Say hi น้องไฮเลย หน้าจ่อยเลยนะคะ วันแรกๆก็จะแบบสดใสมากนะคะ แจกวิ่งแจกน้ำพี่ๆมากคนนี้นะคะ เป็นตัวแบบตัวเมนเอกของน้องเล็กสุดนะคะ แล้วก็จะวิ่งหน้าวิ่งหลังเอาน้ำไหมนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะคะ ผ่านไปแล้วสัปดาห์เสร็จๆอะวันนี้อาเจียน อาหารเป็นพิษ เรียงแล้วหนึ่งนะคะ ตรวจโรคก่อน นะคะหลวงพี่
So I should take it now นะ
โดยก็ได้พี่เอียง ถวายนะคะ การดูแลรักษาแบบว่าซื้อยาให้กับพระด้วยนะคะ ก็เป็นบรรยากาศในเช้าวันที่ ยี่สิบ ที่พุทธสาวิกาค่ะหลวงพี่
หลังจากเตรียมพร้อมร่างกายกันแล้ว ก็ถึงเวลาที่คณะเราก็จะได้ออกเดินทางข้ามเมืองกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะต้องนั่งรถบัสไปที่เมืองสารนาถค่ะ เมื่อถึงที่นั่นก็จะมีกิจกรรมอะไรต่อ หลวงพี่มะเหมี่ยวจะมาตัดคลิปให้รับชมกันอีกนะคะ เจริญพรค่ะ
การเดินทางกลับ เออ move แล้วเนาะ move แล้ว โอเค ก็จะมีอาหารห่อมาอย่างดี ตั้งแต่ดึกดื่น แยกข้าวแรปถุงใส่กล้วยมานะคะ ก็มีรถบัสจำนวนสี่ห้าคัน
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้
เราเดินทางไปไหนนะคะหลวงพี่ไม่มีใครเลย
ตอนนี้เราก็เดินทางไปที่วัดไทยสารนาถนะครับวันตอนนี้เราอยู่พุทธคยาก็มี escort ชาวอินเดียหรือเวียดนามก็ไม่รู้
ไปเว้ย ไปเว้ย อินเดียอินเดีย
<laughs> ใช้เวลานานไหมกี่ชั่วโมงคะ
อินเดียนะครับ ใช้เวลาสักประมาณหกหกชั่วโมง
หกถึงเจ็ดชั่วโมงครับ
หกถึงเจ็ดชั่วโมง
โอเคค่ะ